กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทางเพลงสุขุสุคน สู้หมองสุบอน พอๆกับซองน้องมินนี่คือเก่าคือเดิม เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง สบายดียามแรง
สบายดีพี่น้องสบายดีที่ทุกคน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 สบายดียามแรงเด้อพี่น้องเนาะ แม่ไม่นี่ฮะกระจกมาจากตู้เย็นพี่น้องเลย เอาเบิดเลยพี่
สิไป เบิดแล้ว
จกออกมาเบิดเลยเต้
เบิดแล้ว สิไปส่ง ของให้ยายไปก่อน เราเมื่อแหละบ่แต่โลกะบ่ไปบ่ไปแหว่เบิ่งบ่
จังหวะ ที่ไปแหวกมันก่อนเนาะ
อืม สิไปแหว่เบิ่งเพิ่นก่อนอยู่ตะกะพี่น้อง เอาของไปส่งให้ยายมีกับหลานก่อน ครบสุดมาโต บ่ตอนนั้นแล้ว
พอดีอาหารไว้กินดำหน้าแล้ว
แมน
<laughs> ทั้งมาม่าทั้งไข่
ไปพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ของอาหารสดแน่
อาหารสด
ก็มีน้ำมันพืช
แป้งรอกแป้งนัว
ปลาป๋อง
บ่ เดี๋ยวไปอย่างสีจกให้เราเบิ่ง
น้ำปลา แม่นไปพี่น้องไปไป
<laughs> ไปพี่น้อง
พ่อกันอยู่เงินยายมี่พอแล้วเนาะ
พอกัน โอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ยไปครับ ปิกอัพเฮานี่แหละ <laughs> คู่ใจพี่น้องเอ้ย ซาเล้งคู่ใจ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณคุณป้าคนสวยทางกาฬสินธุ์เนาะที่เพิ่นจัดซาเล้งมาให้
ไป โอ้ย
ปีที่หลายปีแล้วแหละเพิ่นจัดซาเล้งมาให้ก็ได้ ขอบบุญขอบคุณนะเด้อป้าเด้อบ่ได้ลืมบุญคุณเพิ่นดอก
โดยแม่
เพิ่นซื้อซาเล้งให้สามพันกว่าบาท
พอได้
เกือบสี่พัน
พอได้คนนั่นคนนี้ให้
พอดีเพิ่นได้มาคนนั้นคนนี้ให้อัน
โดย สะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดี
ไปพี่น้องเอ้ย
ไป
ไปพี่น้อง
ให้แต่ว่าหนทางอ่ะนะพี่น้องเอ้ยมาฮอดมามาสิฮอดหมู่บ้านเพิ่นแหละ งามกะอันนี้เด้ หมู่บ้านน้อย ซาเล้งสู้ชีวิต มื้อนี้บ่ได้แก่คนงานมื้อนี้ บ่ได้แก่คนเมื่อดำหน้าโลกาแต่ว่าแก่ของ
ช่วง
<laughs>
ช่วงนี้ ซาเล้งมีงานพี่น้องเลย
ใช่เออ ใช้งานบ่อย
แม่น
ออกงานบ่อย
ออกงานตลอดช่วงนี้ บ่ได้ไป
บ่ได้แก่คนแต่แก่ของ
บ่ได้ไปป้ามาเป่านะ นี่แก่ตลอด ขนของให้ขนคนงาน
ใช้งาน ใช้งานดีขนาดเด้พี่น้องเฮือนหลังนี้แล้วที่อันยายเพิ่นมาฝากของไว้นะ แบบพวกอาหารสดนะเพราะว่าเขาจะเป็นร้านค้าในนี้เนาะ เด้หลังนี้แหละ แนมหาก็ สี่แยกเลยนี่พี่น้องสี่แยกเลย ลืมต่อยมาหุ่งเนาะไอ้มาหายมาเห็นต้นมาหุ่งก็เจ้ายังเลยขึ้นสวด ลืมต่อยมาหุ่งมาให้เราอ่ะ เราก็ตำดีได้ได เขาเด็กๆนะ โตโน่แบมตำดีขนาดมาหุ่งเขาก็ มือมือ มือว่านนี่เขาก็ตำ ถามกินข้าวกับหยังกินตำมาหุงว่าซั่นแต่เช้าเลย มาแล้วบ่เนาะแต่โลกาเนาะ โอ้โอ้โอ้ แทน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  ตะกี้ว่าสิไปส่องบ่อนบนเบิ่งเพิ่นบ่อนเพิ่นลกกะวะ แล้วมันค่ำแล้วยันละมาเลยแหละวะ มาเห็นเกิบในบันไดเฮ้ยมาเลยแหละ บีบแกด้วย
นะบีบไปอยู่พี่น้องเอ้ย
No
นี่จะเกิด
No
ไป
อ้าว ไม่อยู่ซะแล้วไปเอิ้นหาก็เด้อท่านผู้ชม
มาขึ้นมาแต่ให้หน้าปะจ๊ะ
เนาะ จังได้ก็ไปขอเก็บผักติ้วก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ้านข่อยมันไกลป่า
ไปเช็คมาดีเอาของไปไว้ก่อนบ่
เห็นแต่อัน พอมินี่สิหิวเข้าไปไว้สักก่อนพี่น้อง สิทานั่งทาเพิ่นอย่าว่าเด้อยังบ่ทันมาแต่โลกกะ หรือว่าลงหน้า เดี๋ยวเฮาสิ ค้นอันนี้เข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย ค้นเข้าไปถ่าเพิ่นก่อน เนาะ แป๊บ ผ่านไปประมาณสามนาทีพี่น้องเอ้ยมานั่งท่ายาย
สามนาทีหรือครึ่งชั่วโมง
น่าสิครึ่งชั่วโมงเลยแหละเนาะครึ่งเติบเลย เก็บผักติ้วจน เมื่อยเก็บเลย หากะมาบ่ย่า เฮาละว่าเจ้ามาเลย เด็กหน่อยเด้ เจ๊มาไปเผากะบ่ จะมากับไผซะ
มาน้ำเข้าอันซิ่ง
ตะกี้ว่าสิไปแว่เบิ่งเจ้าละคือว่าโอ้ยค่ำละเมื่อแล้วแหละว่ะ
เห็นว่าหน่อไม้ร้านเช้ามาปลาไห้นะ อีป่าหน่อไม้มาปลาไว้นะ นั่นแหละ
โลกะบ่หรือดำนา
ไปลกก้า ในร้ายบ่เฮ้ย โอ้ยก้าร้อยสิบร้อยเช้านี่แล้ว เด็กแต่แต่รวมเมื่อยนะมึงเด็ก ใหญ่ก็จะเขียนไหนเนาะ
เมื่อยก็จักสิได้แหล้วอยากได้เนาะแม่ใหญ่
มันบ่มีแล้วก็ไป สบายดี
ยายหาก็มาแต่โลกะ
มันก็มาแต่ลกก้า
เอาของมาให้ ผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ของมาเซอร์ไพรส์ง่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
เพิ่น
มาผัด
มาบ่มีไผ
บ่มีผู้ใดเลย
บ่มีคนอยู่เฮือนบ่ลานก็คือสิบ่ทันมา
ร้านก็ทุกใช้ ลงเผาก้า
อันยันขึ้นมาแล้วยันไปอันเฮือนเขาพุ
มาเดินไปเว้ยมันจะแจ้งป่าหญ้าไป
บอกเป็นหยังกินบ่
เบิ่งเอาเอาซื้อ
<laughs> มาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ายายเพิ่นได้หยังแหน่ วัง เที่ยงนี้โตโน่ได้ไปแล้ว โตโน่ใหญ่
รอบคำเป็นตัวน้อยหรือว่าน้องปรีชา
แม่น
ไปนี่เนาะ
นั่งป่าหญ้าแล้วแหล้วนี่มันจัง
ไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
คักเรานั่งอยู่เมื่อกี้ คือว่าสิไปแว่เบิ่งเล่าก่อนเนาะว่ะ ห้องอัน โอ้ยมันค่ำแล้วเมื่อไรแหละวะ
เอาว่าโอ้ยยังไง
มัดแล้วได้เนี่ย
ผู้ละหาบาท
นี่
อืม
บ้านเฮามีแต่ช่ำนั้นแหละ
อืม ปัญหาวิธีสำนันแหล้ว
เปลืองไม่ดอกเนาะไม่ไง
หากันมัดน้อยเขาเพิ่นบ่เพิ่นตีได้
อืม
บ้านเฮานะ
อืม
อันนั้นเลยมัด
ได้ ได้จักร้อยเนี่ย
ได้ร้อยสี่สิบ
ผู้เดียวนะ
โดย
ป้า
ปาดเถอะ เดี๋ยวร้อยสี่สิบโอ้
กะเขาเจ้าง่ายได้ กะที่ที่ผัดบ่มีน้ำมันแห้ง
เออ โอ้ลกแต่พอเผาแล้วเนาะไม่ไงเนาะ
ป้าโต มาม่าซองแก๊ส ไข่ซองแพงบ่
ไข่สองแผงสองแตะ
โดย
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย ไข่สองแตะ
เบิ่งเฮ้ยคอเนี่ยทงยางอยากไปใส่ผักติ้ว <laughs> คอทงยางเนี่ย <laughs> เก็บผักติ้วมาไว้ใส่ตู้เย็นไว้มันอันนะมันจะใส่นั่นใส่นี่เลยมันไกล
อาหารสดเป็นไง นี่เด้อมีอาหารสด
โดย
ป้า
จักสิมียังไงบ่เนี่ย
เมื่อแต่เช้าบ่ได้ยาแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้ให้เจ้าอีก
โอ้
บ่
อยู่เฮือน
แม่น เอาเมื่อกับประมาณ สิบโมงหรือเที่ยงนี่แหละประมาณเที่ยงนี่แหละ
มีหยังไงเฮ้ย
ลูกชิ้น ตั้งอยู่บ่แตกที่เนาะใครเนาะ
บ่แตกเนาะ
โอ้มีฮอทดอกด้วย ฮอทดอกกับอะไรเนาะเพิ่นเอิ้นอันนี้ค่ะ
แม่น
ฮอตยังไง
อันไส้กรอก
ใส่กรอกบ่ ใส่กรอกชีส
อืม แล้วก็อีหยังอาหารสดเพิ่น
ปลาทู ทูน้ำแน่ ยังหมดเลย โอ้ใส่ไก่ไม่ไงเนี่ย กึ๋นไก่ กึ๋นไก่กึ๋นไก่
แม่น
แล้วก็ ปีกบ่นี่ น่าจะเป็นปีก
เจ็ดเด้
ปีกเป็ด โอ้ประมาณสองกิโลเนาะ
แม่นพาดบักใหญ่เลย
สองกิโลพี่น้องเอ้ย ปึ๊บอ่ะใส่ถุงแล้วมันเนาะ ทางนี้สิเป็นของบสดได้ป่ะเนี่ย <laughs> อันนี้สิเป็น แมง ทางแพบโอ้แพบก็มีเด้อ ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่ใจบุญซื้อให้
โอ้ย
น้ำปลาเนาะ ครัว น้ำมันพืชโอ้
น้ำมันพืชพร้อมทอด
มันแม่นรีวิวของขายแค่นี้ <laughs> ต้มทอด
พร้อมทอดเลยเนาะ
ปลาป๋องอีกเลยยังไงเลย
โดย
นี่ปลาป๋องด้วย
สิบกระป๋องหนึ่งแพ็ค
หลานชายเพิ่นสงสัยลงไปเฝ้าก้าพี่น้องไอ้น้องโตโน่นี่
น้องโตโน่ไป เอางัวมาคอกแล้วอย่างนั้น
อ๋อ
ของแซ่บ
แนวเสียบพี่น้องนี่โอ้มีนมด้วย ประจำกับเขา
กินกับข้าว
กินได้โตโน่แล้วกินกับเขา
โอ้สองกระป๋องเลย
โอ้ยามบ่มีแนวกินเนาะแม่เนาะ
นี่กับเพิ่นกะเพิ่นมักจ้ำเพิ่นมักจ้ำ
เพิ่นก็มักกินบ่โอ
แป้งนัวสามถุง
้ น้องโตโน่
สามห่อ
มักจำเพิ่นว่า
เพิ่นเอามาให้สุก้อนนี่กะจ้ำแล้วเพิ่นกะกับมันน้ำมันได้น้ำจิ้มลูกชิ้นนี่
แผบ โอ้สันไล แป้งนัวสี่ห่อไปเลยเฮ้ยดีนะทง
โอ้ ที่ว่า
น้ำจิ้มลูกชิ้นนี่เพิ่นก็จ้ำ
โอ้
เพิ่นจ้ำใส่กับข้าว
โอ้สี่ห่อ
สุดก่อนนี่ยังอยู่บ่แม่
อันยังอยู่สองห่อ
อืม
นี่
ไว้อีกอันนี้ก็ได้
โดย
ยอมกินก็คือสิได้โดนเติมอยู่แล้วเนาะ
แผบ
<laughs>
สิได้ไปผากตู้เขาจะไว้แล้ววะเนี่ย
โดย
อีซี่
นี่แหละพี่น้อง
ผงซักฟอก
ตามที่เห็นนี่แหละเนาะ
ครบบาทเลย อ่าผู้ใหญ่ใจดีทาง ประเทศไทยบ่เป็นไร
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เนาะเพิ่นฝาก มาทางลุงบอยพี่น้องเนาะ
โดย
ฝากมาผู้มีผู้ได้รับก็มีทีมดำหน้าและมันไง
โดยโดย
มีปลาดำเนาะแล้วก็
สาวคำ
เจ้าคำ
โดย
แล้วก็แม่น้องมอด
แม่น้องมด
แล้วก็แม่ใหญ่มี่นี้แล้วก็
โตโน่ใหญ่กับยา
ญาโตโน่ใหญ่
โดยโดย
โอ้ย
ทำนั่นแหละ
เนาะผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเนาะจังได้ก็
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณเด้อในใดก็ขอให้คุณ
อ
อยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นร่ำให้เพิ่นรวยให้เพิ่นโชคเพิ่นมานเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อในใดก็ดี
โดยฮะ
โดยเนาะ
นอนหลับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยเพิ่นได้เงินแสนเด้อแบนมือมาคอยเพิ่นได้แก้วมีโชคโลกภัยจะมาหันพานเพิ่นเด้อมานหายบ่ให้เบียด ให้มีแต่แต่ความสุขความเจริญ เพิ่นให้ผู้ขาทำได้นะขอให้คืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าในใดก็ดีทั้งเบา
โดยสาธุ
โดยเนาะ
<coughs> ด่าคือกันทั้งแม่น้องมิ้นคือกันสาธุ
โดยสาธ
สาธุ
ุ
ขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้
เด้อแม่ใหญ่
สาธุ
ใส่ของ
อ
ย่าเอ้ย
ฝากเนาะสาธุ
ได้อันเบิ่งผู้ขา
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด
ในใดก็ดี
โดยเนาะ
้อ
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา
อืมขอ
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ที่ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็มอบหน้าที่ให้
ให้เพิ่น
ทางเบาบอยแล้วก็ทางพ่อแม่มินนี่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
เพิ่นผู้เป็นสะพานบุญในผู้ขาในใดก็ดีอืม
มอบของให้เพิ่น
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี อายุสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสูมีเนาะให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเนาะ
มาแต่โลกาเมื่อยๆผัด ได้หับโศกเนาะย่า
การงานการเงินก็ให้เจริญรุ่งเรือง
โดยโดย
ขึ้นกว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าเพิ่น
ก็ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วเนาะ
เด้ อเนาะ
ดีใจ
โอ้ยสาธุ
บ่บ่
ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้
โดย มาแต่เหตุงานเมื่อยๆพอได้
พันเออพัน
ของรางวัล
รางวัล
ชิ้นใหญ่เลยเนาะ
มาเมื่อคืนนี่
สุดใหญ่เลย
มาเมื่อคืนนี่ก็มาแล้วก็โตโตโน่นะเพิ่นกินข้าวอยู่เพิ่นเพิ่นอิ่มเนาะ
อ๋อโดยโดย
อืม
แล้วก็บ่ได้กินมาแล้วผัดผู้อยู่เฮือนผัดบ่มีแนวกิน ลุงผู้อยู่เฮือนผัดแล่นไปซื้อมีมาให้ลุง
<laughs>
อ่า
อ๋อนางตัวโน่นะ
ท้าวโตโน่นะ
โดย อันนี้ราคาพันพันเก้าพอได้ไม่ใหญ่หมดนี่
บอกอัน โดยโดย
พันพันเก้าร้อยบาทพ่อย่า
โดย พันเก้าร้อยบาทพอได้เนี่ย
ก็สิแม่นแล้วมันกัน
เกือบสองพันพอ
โดย
บ่แม่นมีแต่แนวคือมีแต่แนวอันนั้นเนาะ
นี่
แม่นแล้ว
นะ
อืมมีแต่แนวดีๆแม่นนั่นแหละ
คืออันนี้กับโบแมนเจ็ดแปดสิบพอบ่เนี่ย
อืม
เนาะ
พอกระยอมได้บ่ทันได้เบิดได้ยังครึ่ง
อืม น้ำมันนะย่า
น้ำมันน่ะยอมแม่
ยอมใส่
พอดี
บอยบ่เป็นตาทอดเขาก็บ่ให้ทอดเขาว่า
อ๋อแล้วแต่พ่อครัวก็ครัวเอา
แม่นแล้วมันสิเปลืองแล้วย่า
มันสิเปลือง
อือ
เพราะว่า
โดย
เฮาบ่มีว่ะคันซื้อกะคันกวดน้อยๆก็ยี่สิบบาทแต่เด้
แม่นแล้ว แม่น
แม่นมันใหญ่ขวด
ว่ะแม่ก็ว่าแนวนี้
น้อยๆหนึ่งสาบาทแล้ว
ไปะพี่น้องเฮากะ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีตู้เย็นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เก็บ
บ่มี
มี
ใส่ถุง
แล้ว
ใหญ่ก็สิได้อัน
ไปหาขอฝาก
ไปผาก
ไปขอฝากน้ำเอื้อยน้ำน้องคือเก่าเนาะโอ้ยผู้ใหญ่ใจบุญบ่ซื้อตู้เย็นให้ยายบ่เด้เนาะ
เจ้าฝาก ลำบากแล้ว
ลำบากแน่อยู่เพิ่นก็ได้ไปขอใส่น้ำพระเจ้า
ขอฝากไว้
พระเจ้ามีตู้แช่บ่แม่ใหญ่
มีสีแซ่
โอ้ ใส่ถุงไว้ให้แม่ใหญ่ก่อน
คำเลยได้
แต่ว่าไข่เขาเก็บไว้อันนี้ก็ได้อยู่เนาะ
โดยโดย
ดูเขาบ่ใส่ตู้ก็ได้อยู่ แต่ว่าซุ่มอาหารสดนี่แหละนี่ ต้องเลยไปฝากตู้ฝาก หยังไปได้นี่ อือหือมันมันใส่ถุงให้ยังไงสักก่อนพี่น้องเลย เก็บออกแล้วก็เก็บเข่าได้บัด นะก็ผมงัวกับสี่ห่อคน ตามที่ใส่แกงหน่อไม้ อาหารบ้านเฮา นี่ก็ปองละเสาหาก็สิบปองก็สองร้อยกว่าบาทได้เลยพี่น้องเลยนี่
โดย
บริถึกถือเด้อเนี่ย
อืม
น้ำมันพืชน้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณสี่ห้าสิบประมาณนี้
แพงแล้วแต่กระสอบก็ยัง
สันไล
แมน
เช้าเลย
อันนี้ก็ประมาณ
อืมโอ
สามสิบหรือสี่สิบ
้
กล่องละสามสิบห้า
ผู้ได้เนี่ย สามสิบห้าบ่งาน
กินกับข้าว
โดย
มะลินมตรามะลิ โอเค
คือว่าก็จะได้พากันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ
คำมืดแล้วเนาะ จะได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง
จังไดก็ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขทุกคนเด้อ
ไป
ขอบคุณขอบคุณอะไรพี่น้องสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
ขอบขอบคุณเด้อ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนี
สบายด
สำหรับคลิปนี้สีบายดี
สบายด